เอา <laughs> เดี๋ยว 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 เอาละลูก เอาหมู หมู หมู แถวนี้ละหมู เอาตรงเนี้ย หยุด เอานี่ละหมู สวัสดีค่ะ พบกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้าน ไอ้คิดดำนา ดำนาบ่น่ะ ฮะ <laughs> ดำนาจังใด ดำนาบ่น่ะ อ๋อ หลกกล้า ถอนต้นจากถี่ๆ แล้วก็เอามาดำ เอามาใส่หม่องห่างๆ แม่นบ่ ดำนาอีหยังจังซั่น ข้าวน้อยๆ ก็ดำได้บ่ โอ้ ดำนาตัน ข้อยละว่าแต่เจ้าสอนอีหยัง <laughs> มื้อวานนี่แหม นึกว่าเพิ่นสอนอิหยัง ที่แท้เพิ่นดำนา หมู หลบรถ หลบรถ นา ถอนจากหม่องถี่ๆ เอาไปดำหม่องบ่ขึ้นนะคะ อ๋อ เฮาละว่าแต่เพิ่นสอนอิหยัง เท่านี้ ไปสอนอิหยัง อันในป่าข้าว มื้อวานป้านางเอิ้นเพิ่นนะ นึกว่าเพิ่นสอนอิหยัง งมหยัง ตะเว็นขึ้นแบบแฮงค่ะ มื้อนี้ฮ้อนแดดแท้ แล้วจะเปลี่ยนเวรกันยังไงกับลุงเดีย สลับกัน ให้หมูไปอยู่ห้องแอร์ มีสองอย่าง ถ้าบ่เข้าไปในบ้าน กะสตาร์ทรถ ให้มันอยู่ในรถ เปิดแอร์ในรถให้ ดำนาบ่ สามข้าว ข้อยละว่าเจ้าสอนอิหยัง อ๋อ ตรงมีน้ำ ข้าวที่หว่านไม่ออกนะคะ ไปละ หมูเข้าห้องน้ำเสร็จ ไปกลับ หมูว่าแล่น แล่นบ่เป็นอันแล่นดอกแม่นี่ ซุมื้อนี้ <laughs> แม่บ่พาหมูแล่นดอก เพราะอิหยังฮู้บ่คะ เพราะหมูวิ่งเร็วมาก แล้วก็บ้าพลัง มือเฮาเนี่ย เฮาต้องพร้อมเด้ค่ะ เฮาต้องพร้อมที่สิดึงเขา เพราะว่าเขาจะวิ่ง วิ่ง เขาสิแล่นเพื่อไล่นะคะ ไล่อย่างเดียว พ้ออิหยังต่างๆ ไล่เบิด พ้อไก่ พ้อแมว กระต่าย ทุกสิ่งทุกอย่างคือแบบ หมูพร้อมบวกหมด บ่แม่นหมาน้อยน่ารักน่ารัก โลกสวยเด้ บ่แม่น <laughs> ดูท่าเดิน ท่าเดินน่ารักมากนะ ย่างเอาก็ได้ลูก ย่างเอา ท่าเดินน่ารัก มื้อวานเขาไปห้องแอร์ ลุงเดียเอาไปถึง ไปอยู่กับนีโอใช่ไหม ไปหานีโอ พ้อนีโอปั๊บ บ่มีการอยากแล่นนำพ่อ พ่อบอกเดี๋ยวพ่อกลับแล้วเด้อ ไปบ่ กลับบ้านนำบ่ กลับบ้านไหม บ่สน แล้วไปเห็นตอนที่เขานอนนะคะ เขานอนแบบเขามีความสุข เขาชอบอากาศเย็นๆ นะคะ ถ้าเย็นนี่เขาสิบ่ติงคิงไปไส เขาสินอนแล้วเอาคางก่าย ระวังมด ระวังมด หน้าไข่หน้าโป่งมาเบิดเด้ เขาชอบเอาหน้าไปถู เอาหน้าไปดม ปะ ปะ เดี๋ยวรถมา ดู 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 ย่างดากบิดดากเบี้ยว <laughs> ย่างตูดบิดตูดเบี้ยว ก่อนสิเข้าบ้านนะ ไม่ไปตรงนั้นมด ก่อนสิเข้าบ้าน เดี๋ยวสิพาแล่นให้มันหอบให้มันเมื่อยนะ มันเหงา สิได้ไปนอนนะคะ จะได้ไม่ซ่า เฮ้ย เป็นบรรยากาศ กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะ ไป เดี๋ยวทีมช่างเข้ามามื้อนี้ก็คือสิแกะแบบนะคะ ลุยงานต่อเลย ลุยงานต่อเลย กดไลค์กดแชร์ช่องป้านางนำด้วยค่ะ ฝากช่องป้านางทีมหลังบ้านนะคะ ช่องป้าวันด้วยนะคะ ป้าวันแล้วก็ลุงเดีย ช่องของบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำ ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำนะคะ บ่เว้าหลายยายห่าง คือเพิ่นว่า สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวสิพามาแล่นคักๆ ก่อนจักรอบหนึ่ง ฮ้อนแดดแน่นอนค่ะ มื้อนี้แดดแรงแน่นอน กำลังใจทีมหลังบ้าน ขอบคุณ FC ที่เข้ามาใหม่นะคะ ขอบคุณที่ช่วยไปดูย้อนหลังให้นะคะ ก็จะลงคลิปงานก่อสร้างกำแพงรั้ว คลิปที่ FC อยากเบิ่งอยากเห็น เดี๋ยวลงให้เบิ่งค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ จะถ่ายคลิปอะไรก็ถ่าย แต่ว่าตอนท้ายๆ ตอนจบให้มีบักหมูในคลิปแน่เด้อ FC ว่า อ้าว หมู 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 ไป เดี๋ยวพาแล่นคักๆ เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ แล่นคักๆ คือถือโทรศัพท์บ่ได้ค่ะ ร่วง ต้องจูงเขาอย่างเดียว เพราะแรงเขาเยอะมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ